เราต่างรู้ดีว่าเจ้าหญิงเงือกแอเรียลจะสมปรารถนาครองรักกับเจ้าชายอีริกตราบชั่วชีวิต แต่ในวรรณกรรมดั้งเดิมและเรื่องเล่าในศตวรรษที่ 14-16 ไม่ได้กล่าวเช่นเดียวกับการ์ตูนดิสนีย์ เรื่องราวและบทสรุปแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง แต่หากอยากรู้จงฟังเรื่องราวชีวิตของเงือกที่ชื่อว่าซิลเวอร์ ในระหว่างเดินทางมุ่งตรงสู่เขตอเมริกาดินแดนแห่งอิสรภาพ ซิลเวอร์และโกลเด้นสองพี่น้องเงือกสาวได้พบกับกลุ่มนักดนตรีดื่มด่ำกับความสำราญอยู่บนแผ่นดินใหญ่ เมื่อเห็นว่าชิ้นเนื้อก้อนโตกำลังเต้นเร่าๆเชื้อเชิญให้พวกเขามาขย้ำ ซิลเวอร์และโกลเด้นเริ่มใช้กลยุทธ์ในการล่าเหยื่อ ร้องเพลงลวงใจให้มนุษย์หนุ่มหย่อนกรายลงในแม่น้ำ แต่สัญชาตญาณของผู้ล่าก็ต้องถูกเก็บซ่อนเอาไว้เนื่องจากความใคร่รู้ สองเงือกสาวอยากผจญภัยบนโลกแผ่นดินใหญ่ พวกเธอตกลงรับคำเชิญชวนจากโวคาริสกา นักร้องสาวไนท์คลับที่อยากใช้ความแปลกและพรสวรรค์ในการร้องเพลงของพวกนางเงือก เพื่อสร้างความแปลกใหม่ให้กับสถานบันเทิงที่เธอทำงานอยู่ ในขณะที่โวริสกากำลังร้องเพลงอยู่บนเวที เจ้าของไนท์คลับก็ได้กลิ่นคาวปลาที่รุนแรงมาก เขาพยายามเดินตามหาต้นตอของกลิ่นคาวคลุ้งนั้น และได้พบกับสองเงือกสาวซิลเวอร์และโกลเด้นกำลังกระโดดโลดเต้นอยู่ในห้องแต่งตัวนักแสดง เพื่อตอบข้อสงสัยนี้ว่าพวกเธอเข้ามาได้ยังไง โวคาริสกาจึงยอมรับ แล้วบอกว่าทั้งสองสาวอยู่ภายใต้การอุปการะของเธอ และแน่นอนถ้ามาอธิบายเพียงแค่นี้เจ้าของไนท์คลับคงไม่อยากให้ทั้งสองสาวเงือกอยู่ต่อไป เพอร์กูลิสตามือกลองที่เคยไปเจอสองสาวเงือก ได้สาธิตความสามารถของโกลเด้นและซิลเวอร์ให้เจ้าของไนท์คลับเห็น แม้นางเงือกจะมีขาเหมือนกับมนุษย์ แต่หากลงลึกถึงรายละเอียด พวกเธอไม่มีเครื่องรางที่บ่งบอกถึงความเป็นเพศหญิง อวัยวะที่ถัดจากสะดือลงไปทุกอย่างจะเรียบเนียนเป็นแผ่นเดียวกัน ไร้ช่องว่างหรือร่องใด มีเพียงใบหน้าและหน้าอกหน้าใจที่แสดงออกว่าพวกเธอเป็นเพศเมีย แต่หากอยากจะแปลงร่างกลับเป็นเงือก มีหางดังชาติกำเนิด เพียงน้ำหนึ่งแก้วก็สามารถเป็นคำตอบได้ เพอร์กูริสกาลาดน้ำไปบนขาของสองเงือก เพียงเสี้ยวนาที สิ่งอัศจรรย์เกิดขึ้นตรงหน้าเจ้าของไนท์คลับ ซิลเวอร์และโกลเด้นแปลงกลับเป็นนางเงือกดังเดิม นั่นหมายความว่าเม็ดเงินทั้งนั้นที่เจ้าของไนท์คลับจะสามารถหากินได้จากความสามารถพิเศษของพวกเธอ เจ้าของไนท์คลับตอบตกลงให้ทั้งสองได้อยู่ต่อ โดยที่พวกเธอจะต้องทำงานเป็นนักร้องให้กับเขา ซึ่งโกลเด้นและซิลเวอร์ก็ไม่ได้คัดค้านอะไร เพราะการร้องเพลงเป็นสิ่งที่พวกเธอชื่นชอบอยู่แล้ว ในเช้าวันต่อมา เจ้าของไนท์คลับจ่ายค่าตอบแทนพวกเธอล่วงหน้าเป็นเสื้อผ้าสวยๆชุดใหม่ เอาไว้ใส่สำหรับทำการแสดง เมื่อความสนุกสนานเริ่มขึ้นภายใต้บรรยากาศในยุค 80 ความจัดจ้านของเสื้อผ้าและแนวเพลงที่เป็นเอกลักษณ์ บ่งบอกถึงตัวตนของผู้คนในยุคนั้นเป็นอย่างดี เมื่อถึงคราวที่สองสาวต้องแสดงโชว์ความสามารถ โกลเด้นและซิลเวอร์สลัดผ้าเปลือยกาย เผยเรียวขาที่เปลี่ยนเป็นครีบปลาสะบัดให้ทุกสายตาที่ชื่นชอบของแปลก พวกเธอได้รับคำชมเสียงปรบมืออย่างล้นหลาม จากลูกค้าที่โปรดปรานการหาความสุขจากเรือนร่างที่เข้ามาใช้บริการในค่ำคืนนี้ แต่ระหว่างที่ซิลเวอร์กำลังขึ้นโชว์ในช่วงเวลาที่ใกล้จะจบลง มีหนุ่มมือเบสก่อนหน้านี้เขาชอบเข้ามาใกล้ชิดซิลเวอร์ ก็เข้ามาจูบปากเธอก่อนจบโชว์ ซึ่งการกระทำนี้ก็ทำให้โกลเด้นเริ่มสัมผัสถึงความรู้สึกของพี่สาวที่เริ่มเปลี่ยนไป แต่แม้ซิลเวอร์จะเข้ามาอยู่กับพวกมนุษย์ได้ไม่นาน แต่ความรู้สึกและพฤติกรรมของเธอเริ่มเปลี่ยนไป เธอเริ่มเห็นใจอาหารของเธอมากขึ้น ทำตัวเห็นใจพวกเขาหัวเราะไปกับพวกเขา มีความสุขหลงไหลความเย็นยอของพวกเขา ซึ่งแตกต่างจากโกลเด้นมากๆ ที่ไม่เคยลืมว่าตัวเองเป็นใคร มาจากชาติกำเนิดใด เมื่อสัญชาตญาณบีบพลุ่งพล่าน ความกระหายคือทางออกที่โกลเด้นเลือก ในคืนนั้นเธอใช้เสน่ห์ล่อลวงลูกค้าผู้ชายคนหนึ่งที่ปรารถนาเพียงเรือนร่างของเธอ ในรถนั้นโกลเด้นเปลือยกายให้ลูกค้าได้เห็นสมดังใจปรารถนา เมื่อถึงเวลาที่เขาต้องจ่ายคืน เธอกัดกินเขาโดยเฉพาะหัวใจ ซึ่งเป็นสิ่งที่นางเงือกโปรดปราน เธอคาบก้อนเนื้อที่แข็งแรงที่สุดของมนุษย์ คืบคลานไปสวาปามใต้สมุทร ส่วนซิลเวอร์ที่ตามหาน้องสาวไปทั่ว เธอค้นหาโกลเด้นทุกซอกทุกมุมว่าน้องสาวไปหลบซ่อนอยู่ที่ไหน แต่ที่เธอพบก็คือ วงคาลิสกาที่กำลังปลุกอารมณ์ให้กับมีอาร์ต และเธอปรารถนาจะทำแบบนั้นเหมือนกัน ซิลเวอร์ชวนมีอาร์ตเข้าไปในห้องน้ำ เผยเรือนร่างที่ไม่ว่าเขาจะมองมุมไหน มันก็ไม่เหมือนมนุษย์อยู่ดี ในสายตาของเขาเธอเป็นเพียงแค่ปลา แต่เธอก็ยังเรียกร้องให้มีอาร์ตสนองตัณหา ซิลเวอร์ได้มอบเกล็ดที่เธอดึงออกมาจากหางด้วยตัวเอง มันสื่อถึงของแทนใจ เธอบอกว่าถ้าเขาเก็บมันไว้ เขาจะกลายเป็นมือเบสที่เก่งที่สุดคนหนึ่ง เมื่อซิลเวอร์เริ่มร้องเพลงดังเสียงปีศาจ มีอาร์ตไม่ได้ฟัง แต่เขามีสภาพไม่ต่างจากกะลาสี เคลิบเคลิ้มกับเสียงเพลงนั้น และมุดตามไปจูบซิลเวอร์ในอ่างอาบน้ำ แต่ในความรู้สึก เขาเหมือนดำดิ่งอยู่ใต้ทะเลลึก ซิลเวอร์ที่ปรารถนาในตัวเขาก็เริ่มปลุกอารมณ์ เหมือนกับวงคาลิสกาที่กระทำกับสองเงือกที่เธอไปพบเห็น หลังจากที่โกลเด้นกลับมา ซิลเวอร์รู้สึกแปลกๆ ใจเธอรู้ดีว่าน้องสาวต้องแอบไปทำอะไรลับหลังที่ไม่ดีมาแน่ๆ ในคืนนั้นซิลเวอร์และโกลเด้นทำการแสดงปกติ พวกเธอได้รับเสียงชมมากมายเหมือนเดิม เพราะพวกเธอแสดงเกินเบอร์ มันก็เป็นธรรมดาที่จะถูกอกถูกใจเจ้าของไนท์คลับ แต่คืนนั้นซิลเวอร์ได้พบกับแขกพิเศษคนหนึ่ง เขามีชาติกำเนิดไม่ต่างจากซิลเวอร์ ชื่อว่าไตรตัน ตามตำรากรีกไททันคือผู้แจ้งข่าวจากท้องทะเล บุตรแห่งโพไซดอน ไททันได้เอ่ยถึงพฤติกรรมของซิลเวอร์ หากเธอหลงรักมนุษย์จนหมดหัวใจ ในวันใดหากชายผู้นั้นปันใจให้สตรีนางอื่น ทรยศกับความรักที่ซิลเวอร์มีให้ เมื่อใจแตกสลายด้วยพิษรัก หากแสงแดดกระทบกายเธอในรุ่งสาง เมื่อนั้นเงือกสาวจะสาบสูญกลายเป็นฟองทะเล โกลเด้นได้แต่ฟังและมองไปที่ซิลเวอร์ที่กำลังนัวเนียอยู่กับมีอาร์ตด้วยสายตาที่เป็นกังวล ระหว่างที่โกลเด้นเดินเล่นเพื่อผ่อนคลายใจ เธอได้พบกับนาวิกโยธินที่ได้รู้ความลับว่าโกลเด้นกินคนทั้งเมืองและเอาเรื่องนี้มาข่มขู่เธอ โกลเด้นรู้ดีว่านาวิกโยธินสาวคนนี้ต้องการอะไร โกลเด้นไปที่บ้านของนาวิกโยธินคนนี้ และเผยร่างเงือกให้เธอได้เห็น เพื่อสนองความต้องการของเลสเบี้ยนผู้นี้ ซึ่งเป็นคนที่ชอบของแปลกโดยเฉพาะนางเงือก เป็นสิ่งที่โปรดปรานของเธอ แม้ว่าโกลเด้นและซิลเวอร์จะทำงานที่ไนท์คลับมานานแล้ว แต่หลังจากที่พวกเธอได้เสื้อผ้าที่เอามาใช้ในการแสดง ก็ไม่เคยได้รับค่าตอบแทนใดๆเลย ทั้งจากเจ้าของไนท์คลับและวงคาริสกา พวกเธอไม่ได้ออกไปไหนและไม่ได้ผจญภัยอย่างที่เธอต้องการ ถูกจับขังให้อยู่แต่ในห้อง มันก็เหมือนการถูกริดรอนสิทธิ์จากผู้ใหญ่ที่ชอบเอาเปรียบผู้น้อย ในคืนนั้นระหว่างที่สองพี่น้อง และผู้อุปถัมภ์ของพวกเธอกำลังนั่งดูทีวีอยู่ ได้มีหนึ่งในเหยื่อของโกลเด้นถูกรายงานขึ้นมา คนในนั้นต่างรู้ดีว่าเป็นฝีมือของโกลเด้น ซิลเวอร์ไม่อยากให้น้องสาวทำตามสัญชาตญาณมากเกินไป ก็เข้ามาตบตีโกลเด้น ส่วนเฟอร์กูลิสตาที่รำคาญสองเงือกสาวเต็มทีและไม่อยากมีส่วนร่วมกับคดีฆาตกรรม ก็เข้ามาชกหน้าทั้งสองจนสลบไป และเอาร่างไปทิ้งในแม่น้ำ เมื่อสองเงือกฟื้นคืนสติ และได้ขึ้นมายังฝั่ง ก็ได้พบกับเกย์ที่แอบพอดรักกัน สองพี่น้องได้เข้ามาจัดการกัดกินหัวใจจนหมดเกลี้ยง และเดินทางกลับไปที่ไนท์คลับนั้นต่อ เมื่อไปถึงสองสาวก็ได้พบกับสามศิลปินในห้องแต่งตัว ซิลเวอร์เดินเข้าไปหามีอาร์ต เธอไม่ได้โกรธเคืองเขาเลย ที่เขาเป็นส่วนหนึ่งในการปิดปากเธอ ซิลเวอร์ให้อภัยเขาและเดินเข้าไปสวมกอดมีอาร์ต ส่วนโกลเด้นนั้นเดินเข้าไปกัดนิ้วเฟอร์กูลิสตาจนขาดกระเด็น เพื่อเป็นการเอาคืนจากการกระทำที่แตกต่างกันนี้ บอกได้เป็นนัยๆว่าเส้นทางชีวิตของสองพี่น้องเงือกสาวจะต้องเปลี่ยนไป ซิลเวอร์ที่หลงใหลในกามตัณหากลิ่นอายรักที่ตลบอบอวล เธอไม่ได้โกรธเคืองมนุษย์ที่มีสถานะเป็นอาหารอีกต่อไป เธอลืมละทิ้งตัวตนและจิตวิญญาณเพียงเพื่อมีอาร์ต แตกต่างจากโกลเด้นที่ไม่เคยลืมสัญชาตญาณดิบของตัวเองที่เป็นวิถีของนักล่า โกลเด้นได้เอ่ยเตือนพี่สาว หากเธอตัดสินใจกระทำการใดลงไปมิอาจหวนคืนได้ ราคาที่ต้องจ่ายนั้นจะต้องแพงแทบกระอักเลือด และสิ่งที่โกลเด้นไม่อยากให้เกิดขึ้น นั่นก็เป็นจริงเมื่อซิลเวอร์ตัดสินใจที่จะตัดหางของตัวเอง เพื่อเปลี่ยนเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์ แม้ว่าในยามร่างกายของเธอแห้ง มันจะเปลี่ยนเป็นขาให้พวกเธอเดินบนดินได้ แต่ขานั้นไม่ใช่ขาของคน มันเป็นขาของเงือกที่สร้างขึ้นมาเพื่อทดแทนหางปลา ฉะนั้นแล้วมันไม่มีทางเป็นไปได้ที่จะมีจุดบ่งชี้ บอกว่าเธอเป็นเพศหญิง เพื่อความรักและความต้องการให้มีอาร์ตได้เสพสุขกับเรือนร่างของเธอ ซิลเวอร์จำเป็นต้องยอมทำ ยอมเจ็บ ยอมสูญเสียตัวตนเพียงเพราะรัก เพียงเพราะต้องการให้เขามีความสุข ในระหว่างอยู่บนเตียง มีน้ำแข็งเตรียมรอไม่ต่างจากแผงขายปลา ซิลเวอร์ได้ทำสิ่งสุดท้ายที่ทำให้เธอเบิกบานทุกครั้งที่ทำมัน นั่นก็คือการร้องเพลง เมื่อคมมีดกรีดลึกลงไปในหางจนขาดสะบั้น ราคาที่ซิลเวอร์จะต้องจ่ายไปและไม่อาจนำกลับมาได้ นั่นก็คือเสียง หลังจากนี้แม้เธอจะมีความสุขกับชีวิตรักหรือเจ็บปวดเจียนตาย แต่เธอจะไม่สามารถบอกความรู้สึกผ่านเสียงได้ มีเพียงสีหน้าท่าทางเท่านั้นที่เธอจะแสดงความรู้สึกได้ เธอจะกลายเป็นสาวใบ้ตราบชั่วชีวิต แต่ซิลเวอร์ไม่ได้กลัวสิ่งนั้นเลย เธอยิ้มรับมันด้วยซ้ำ และนอนเพ้อฝันถึงความรักที่สมบูรณ์แบบ หลังจากที่เธอผ่าตัดเปลี่ยนขา เธอต้องรักษาตัวยังเดินเหมือนคนปกติได้ไม่ดี ต้องทำกายภาพบำบัดทุกครั้งที่เธอก้าวย่าง มันแสบสะท้านลึกเข้าไปดังยืนอยู่บนคมมีด แม้สิ่งที่เธอคาดหวังว่าจะมองความสุขทางกายให้กับมีอาร์ต ซิลเวอร์ก็ไม่สามารถทำได้ เพราะร่างกายที่เธอได้มานั้นมันยังไม่หายสนิท มีอาร์ตที่เบื่อหน่ายกับชะตากรรมของซิลเวอร์ก็หมดความอดทน เพราะเธอมอบความสุขทางกายให้กับเขาไม่ได้ จนสุดท้ายเขาเผลอใจให้กับหญิงอื่น แม้กระทั่งเกล็ดเงือกที่ซิลเวอร์มอบให้เขาก็ยังไม่ต้องการและโยนมันทิ้งไป ซิลเวอร์รับรู้ได้ถึงฝันร้ายนี้จนเจ็บปวดไปถึงขั้วหัวใจ นอกจากชีวิตความรักไม่สมปรารถนาและผลของการกระทำยังได้ย้อนกลับมาที่ตัวเธอ ซิลเวอร์ไม่สามารถร้องเพลงได้อีก เธอก็ไม่ใช่สิ่งที่ต้องการของไนท์คลับอีกต่อไป เมื่อพิธีแต่งงานของมีอาร์ตถูกจัดขึ้น และเจ้าสาวคนนั้นไม่ใช่ซิลเวอร์ เขาแต่งงานกับนักร้องด้วยกันที่สามารถมอบความสุขทางกายให้กับเขาได้ พิธีแต่งงานเต็มไปด้วยความสุข จัดขึ้นบนเรือหรู ทุกคนต่างมาร่วมยินดีและมีความสุขตลอดงาน รวมถึงซิลเวอร์ด้วย ในตอนที่คู่บ่าวสาวเข้าพิธีแต่งงานเตรียมตัวจะเป็นคู่ชีวิตของกันและกันซิลเวอร์ได้แต่ยิ้มรับความผิดหวังที่เจ้าสาวนั้นไม่ใช่เธอ แม้ว่าเธอจะผิดหวังและเสียใจ แต่ก็ยังมีความสุขและยินดี ที่ได้เห็นชายอันเป็นที่รักของเธอมีความสุข โกลเด้นที่เห็นพี่สาวถูกพิษรักสนอง เธออาลัยและสมเพชในชะตากรรมนี้ ไรตันกล่าวเตือนสติเงือกสาวว่า ก่อนรุ่งสางในวันนี้ เธอจะต้องกัดกินเขาซะ เราเป็นเงือก เราแค่มาหาความสำราญบนพื้นโลก อย่าเอาชีวิตทั้งชีวิตมาทิ้งไว้กับความรักแต่หากเธอไม่ทำ เมื่อถึงรุ่งสาง เธอจะกลายเป็นฟองทะเล ซิลเวอร์ได้แต่ฟัง ด้วยสายตาเศร้าสร้อย และจับไปที่หัวใจของตัวเอง ในคืนนั้นเธอนั่งมองไปที่งานแต่งของมีอาร์ตจนถึงเช้า โกลเด้นเดินเข้ามาหาพี่สาวและเตือนเธอว่าพี่ต้องกินเขานะ ถ้าพี่ไม่กินเขาพี่จะตาย ซิลเวอร์ได้แต่รับฟังและเดินจากไป เมื่อท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสี ซิลเวอร์เดินไปหามีอาร์ตและกอดเขา ทั้งสองเต้นรำไปพร้อมกัน โกลเด้นที่แอบเดินตามมาดูพี่สาวแอบหวังว่าขอให้พี่สาวไม่พ่ายต่อพิษรัก และฝังคมเขี้ยวลงไปที่คอของชายผู้ที่ทรยศในความรัก แต่ลึกๆแล้วโกลเด้นรู้ดีว่าพี่สาวได้เลือกทางออกให้กับตัวเองแล้ว ซิลเวอร์ที่อยู่ในอ้อมกอดมีอาร์ตเธอตักตวงความสุขช่วงสุดท้ายของชีวิตที่เธอหาไม่ได้จากที่ไหนอีกแล้ว เมื่ออาทิตย์โผล่พ้นขอบฟ้าเพียงแสงแดดแรกกระทบกายเงือกสาว ร่างของเงือกสาวกลายเป็นฟองทะเล เคลือบบนร่างของมีอาร์ตชายคนรักซิลเวอร์เลือกความตายให้เป็นทางออก โกลเด้นได้เห็นว่าเมื่อใดที่ถลำลึกให้กับความรัก เมื่อนั้นจะไม่สามารถถอนตัวได้ พิษรักมันรุนแรงและแสนอันตราย เธอได้เฝ้ามองด้วยความโกรธแค้น เธอพยายามข่มใจแต่ก็ไม่อาจต้านทานความแค้นในใจผู้ที่ฆ่าพี่สาวเธอได้ เธอกระโดดเข้าไปฝังคมเขี้ยวลงในคอเขาให้ตายตามพี่สาวไป โกลเด้นวิ่งหายลงไปในทะเลกลับคืนสู่ถิ่นฐานพร้อมความเจ็บปวด หลังจากนี้เธอจะต้องกลายเป็นเงือกที่โดดเดี่ยวภายใต้มหาสมุทรที่เหน็บหนาว แล้วหนังก็ตัดจบไปเป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ ถ้าชอบการสปอยของเราแล้วก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับคลิปนี้บาย